สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ หก อำเภอในจังหวัดหนองบัวลำภู คลิปเดียวครบทุกอำเภอ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองหนองบัวลำภูอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเป็นอำเภอศูนย์กลางทางด้านการบริหาร ศูนย์กลางการคมนาคม ศูนย์กลางธุรกิจ และศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอเมืองหนองบัวลำภู แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดจุดห้าหกสอง ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยห้าสิบจุดสี่หนึ่งสอง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย คน สอง อำเภอนากลาง อำเภอนากลาง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด แยกพื้นที่หลายตำบลของอำเภอหนองบัวลำภู มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนากลาง ขึ้นกับอำเภอหนองบัวลำภู วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง ยกฐานะเป็นอำเภอนากลาง อำเภอนากลางแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดห้าหก ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์สี่ ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน สาม อำเภอโนนสัง ท้องที่อำเภอโนนสังเดิมเป็นท้องที่ทั้งหมดของตำบลหัวนา อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กระทรวงมหาดไทยได้แยกพื้นที่การปกครองบางตำบลของอำเภอหนองบัวลำภู ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอโนนสัง จนกระทั่งเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จึงมีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอโนนสังจนถึงปัจจุบัน อำเภอโนนสังแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามหก ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์หกห้า ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หกหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่ คน สี่ อำเภอศรีบุญเรือง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด แยกเป็นกิ่งอำเภอศรีบุญเรือง อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ตั้งเป็นอำเภอศรีบุญเรือง วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีการจัดตั้งจังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอศรีบุญเรืองจึงอยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอศรีบุญเรืองแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยสามสิบจุดหกสี่สาม ตารางกิโลเมตร หรือ สามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่งสาม ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อยแปด คน ห้า อำเภอสุวรรณคูหา เดิมอำเภอสุวรรณคูหาเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนากลาง แยกออกมาเป็นกิ่งอำเภอสุวรรณคูหา โดยประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสุวรรณคูหา เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยพระราชกฤษฎีกา อำเภอสุวรรณคูหาแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น แปด ตำบล เก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้า คน หก อำเภอนาวัง ท้องที่อำเภอนาวังเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนากลาง ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอนาวังตามประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนปีเดียวกัน และต่อมาในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอนาวัง โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนปีเดียวกัน อำเภอนาวังแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าหนึ่งแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน